สวัสดีครับ วันนี้มาตรวจสอบระบบไฟ ให้กับลูกค้านะครับ ลูกค้าแจ้งว่า safety cut หรือว่าตัวกันรั่วกันดูดที่ลูกค้าเรียกตัดบ่อยนะครับ จากการเข้าตรวจสอบนะครับ ก็มีวงจร 1 วงจรนะครับ เกิดการรั่วแล้วก็ทำการแก้ไขให้เรียบร้อย จากนั้นเราจะ แนะนำหรือว่าเป็นการสอนสำหรับบ้านเจ้าของนะครับ ที่มีลักษณะ ตัวเมนลักษณะตัวนี้นะครับ การกดปุ่มสีเหลืองเป็นการกด test ฟังก์ชันกันดูดนะครับกันรั่ว ก็คือถ้าเรากด test แล้วก็ ปุ่มเมนเบรกเกอร์ทิปลงก็แสดงว่าทำงานได้ปกติ แต่ถ้าเราเผลอไปกดปุ่มเขียวนะครับ จะเป็นปุ่ม run มันจะทำให้ฟังก์ชันกันรั่วกันดูดหายไป เวลาเรากดปุ่ม test ที่ตัวสีเหลืองนะครับ เมนเบรกเกอร์มันจะไม่ตัดลงนะครับ มันจะเป็นเมนเบรกเกอร์ตัวหนึ่งจะตัดในกรณีช็อตอย่างเดียว นะครับ ก็ตอนนี้เราจ่ายไฟอยู่นะครับ เดี๋ยวจะทำการ test ไฟให้ดูว่ามีไฟ จ่ายมาปกติ ดูที่ test lamp นะครับ ก็จะมีไฟปกติ แต่ถ้าเรากดปุ่มเขียวอีกครั้งหนึ่งฟังก์ชันกันดูดก็จะกลับมาไฟแสดงสถานะจะติดนะครับ